ทางนี้ ได้ไหม โอ้ เต็มเลย <laughs> เอ้ย <laughs> เอ้ย มีปากด้วย มีปากด้วย
เอ้ย ยังเหมือนปลาเลย ยังเหมือนปลาเลย ปลาดู ได้แล้วมา ย้ายแต่
ตามใจก็มีใส่หมวกนิดนึงตอนนี้
โอ้ย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ สุดยอดครับ
ลูกเต็มไหมแบบนี้
โอ้ย ลูกมั่วมากครับ
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ อันนี้เต็มไหม
เต็มมากเลยครับ
เต็มมาก
นี่ครับ
โอ้
นี่เริ่มถอดแล้วครับ
นี่เริ่มถอดแล้วครับ เริ่มถอดแล้ว เต็มแล้ว โอ้โห